สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาตามหาแหวนของนักกวีที่หายไปนะครับผมก็จะเป็น NPC ตัวนี้เลยนะครับจุดของ quest เนี่ยก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชม warp ขึ้นมาด้านบนแล้วก็ลงมาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผม NPC เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยรับ quest กับ NPC ตัวนี้ไปนะครับผมหลังจากรับแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยเดินมาตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมก็ให้เรา warp ไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราถึงที่ของ quest แล้วนะครับผมมันก็จะมีหนูพวกเนี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมให้เราเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเราเอาเข้ามาอ่านหนังสือตรงนี้นะครับผมคู่มือตรงนี้นะครับผมมันก็จะบอกวิธีการเรียกเจ้าหนูแฮมสเตอร์เมื่อตะกี้ออกมานะครับผมมันก็จะมีเวลาตรงนี้บอกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจริงๆท่านผู้ชมต้องอ่านก็ได้นะครับผมทำตามผมได้เลยนะครับขั้นแรกนะครับผมให้เราเนี่ยมาเปลี่ยนเวลานะครับผมให้เป็นตอนเที่ยงคืนนะครับผม นี่ประมาณนี้นะ หลังจากที่เราเปลี่ยนเวลาแล้วนะครับผมให้เราเนี่ยเดินมาข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ผิวปากนะครับผมให้เราเนี่ยรีบตีหนูสีทองตัวนี้เลยนะครับผม ก่อนที่มันจะหนีไปนะหลังจากที่เราตีไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้แหวนกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราเนี่ยเอาไปส่ง NPC ดักกวีตัวเดิมได้เลยนะครับผม นี่ หลังจากที่เราส่งแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเสร็จสิ้น quest เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะได้มา30 Primogems นะครับสำหรับ quest นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ